สตรอเบอรี่ยักษ์ ถ้าเพื่อนๆชอบกินสตรอเบอรี่แบบผม ก็คงตกใจกับเรื่องนี้พอสมควรครับ เพราะลูกนี้มันใหญ่มาก จนไม่เหมือนสตรอเบอรี่แล้วด้วยซ้ำ สตรอเบอรี่นั้นเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย ที่ขึ้นชื่อในเรื่องที่มีสีแดงสดที่คนกินกันทั่วโลก ยิ่งกินกับเวเฟอร์สอดไส้ครีมช็อกโกแลตฟูโรบลาสโตที่เคลือบด้วยคาราเมลข้าวพองกับสตรอเบอรี่กัดแค่หนึ่งคำอร่อยได้ถึง5 layer ยิ่งอร่อยยิ่งฟินเลยล่ะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วตามที่เหล่านี้เลยนะครับ สตรอเบอรี่นั้นมีหลายสายพันธุ์ มีทั้งสีชมพู หรือแม้แต่สีขาวจากญี่ปุ่น แต่ก็ไม่มีลูกไหนที่หนักไปกว่าลูกที่เอโรชาฮี ชาวนาคนอิสราเอลค้นพบที่ฟาร์มของเขา ปกติสตรอเบอรี่จะหนักแค่ประมาณ 15 กรัม แต่ลูกมหึมาที่เขาเจอในฟาร์มของเขานั้น มันหนักกว่า 289 กรัม ยาว 18 เซน เส้นรอบวงยาวกว่า 34 เซน โดยเขาเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำหนักของ iPhone XR ที่หนักแค่ 194 กรัม โดยน้ำหนักของมันนั้นยังหนักกว่า iPhone 14 Pro Max ที่หนัก 240 กรัมซะอีก ได้รับรางวัลจาก Guinness World Records ซึ่งผมว่ากินลูกนี้ชิ้นเดียวอิ่มไปทั้งวันเลยล่ะครับ